มาแล้วปริศนาพระอาจารย์ชัยชนะครั้งก่อนแปลเข้า เก้าเจ็ด สวัสดีครับสมพร Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวนะครับปริศนาที่วัดใหม่ชัยชนะที่จังหวัดขอนแก่นนะครับที่นั่นนะครับล่าสุดนะครับวันนี้ได้มีพิธีอัญเชิญนะครับหลวงพ่อรวยนะครับหุ่นขี้ผึ้งจำลองนะครับมาประดิษฐานอยู่ที่วัดใหม่ชัยชนะนะครับก็มีนะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับไปร่วมพิธีกันนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับก็มีมาตรการการป้องกันนะครับการระบาดของโควิดอยู่ในขณะนี้ก็คือนะครับสวมแมสนะครับล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับรักษาระยะห่างแล้วก็วัดอุณหภูมินะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมพาไปย้อนดูปริศนาธรรมนะครับในงวดวันที่ นะครับอ่าสิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมานะครับก็มีคำว่าเข้าสามปีนะครับคำว่าเข้านะครับ ผมนะครับก็ได้แปลนะครับตรงขอไข่นะครับเหมือนดู มองเห็นนะครับก็เหมือนกับ เก้าเจ็ด นะฮะก็ถือว่านะครับท่านใดที่ดูนะครับคลิปวิดีโอก็ถือว่าได้โชคได้ลาภจากคลิปวิดีโอนี้ไปนะครับแล้วก็ทุกอย่างนะครับก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับแล้วก็ขึ้นหลายๆอย่างนะครับประกอบกันนะครับบุญเก่าที่เคยทำมานะครับก็จะส่งเสริมให้เรานะครับมีนะครับโชคมีลาภนะครับใน อ่าที่เราทำมานะครับท่านผู้ชมครับ ผมก็เลยนะครับหยิบเรื่องราวนี้มาบอกต่อนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สำหรับนะครับงานในวันนี้นะครับล่าสุดก็คือนะครับประดิษฐ์หลวงพ่อรวยนะครับก็มีการทำพิธีต่างๆนะครับอย่างเช่นนี้นะครับ ก็พระอาจารย์นะฮะก็ให้นะครับคำสอนให้โอวาทกับลูกศิษย์ลูกหาหรือประชาชนนะครับที่เข้ามานะครับร่วมงานในครั้งนี้นะครับก็มีพานใหญ่เลยนะครับที่ทำเป็นเศียรเกี่ยวกับพญานาคนะครับอยู่ตรงหน้าท่านนะครับนี่ หลังจากนั้นนะคะ ท่านก็ได้ปล่อยปริศนาออกมานะครับให้นะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับ ดูนะครับผมก็เลยนะครับไม่พลาดที่จะหยิบปริศนานี้มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะไปดูปริศนานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เป็นนะครับหุ่นขี้ผึ้งจำลองของหลวงพ่อรวยกันก่อนนะครับสำหรับนะครับความเชื่อนะครับก็คือนะครับ ท่านใดที่ไปนะครับสักการะบูชานะครับก็จะเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวนะครับก็เชื่อว่าจะทำให้ชีวิตนะครับไม่ขัดสนนะครับมีอยู่มีกินนะครับไม่ขาดมือนะครับหรืออาจบางท่านนะครับก็ทำนะครับธุรกิจนะครับผ่านไปด้วยง่ายนะครับมีกำไรผลนะครับ สำหรับปริศนานะฮะที่ท่านปล่อยมานะครับ ข้างบนจะเขียนให้ตั้งนะโมสามจบคำว่าบูชานะครับ แล้วก็คือเป็น พันล้านนะครับ แล้วก็มีคำข้างล่างรวยรวยปังปังเฮงเฮงนะครับ แล้วก็ลงชื่อพระอาจารย์ชัยชนะภูริยาโทนะครับ นี่นะครับ ก็นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์ลงกลุ่มหรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปครับว่าทั้งหมดขอขอบคุณครับ